เมื่อกี้มิมกำลังนั่งคิดคอนเทนต์อยู่ว่ามิมอ่ะจะสอนอะไรลงหน้าเพจดีกำลังนั่งคิดอยู่แล้วก็เอาแบบว่า หนังส่งหนังสือสมงสมุดมาจดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะแล้วก็คิดอยู่ว่าเออจะสอนอะไรคนหน้าเพจดีเพราะว่าช่วงนี้มิมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปหน้าเพจเลยใช่ไหมแล้วก็เออคนเขาติดปัญหาอะไรกันบ้างคนเขาถามอะไรมิมมาบ้างมีใครอยากรู้อะไรไหมหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะและทีนี้มีคนคนหนึ่งเขาทักมาในเพจมิมว่าเอออยากจะเรียนสักกับมิมอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ถามข้อมูลเบื้องต้นนั่นแหละมิมก็จะถามว่าเออเขามีพื้นฐานมาก่อนไหมหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีพื้นฐานเลยแล้วก็แบบว่าอยากเรียนกับมิมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทักทักทักมาเออก็คือทักเราก็ทักคุยกันนั่นแหละแล้วทีนี้มิมก็เลยบอกเขาว่าเออถ้าสนใจก็มาจำโปรไว้ได้นะเขาก็เลยคิดอยู่เหมือนเขาก็ลังเลอ่ะแล้วเขาก็โอนเงินมาจำโปรโมชั่นมา สามพัน นะคะแล้วทีนี้เออสักพักหนึ่งเขาก็ทักมาอีกแล้วเขาก็ทักมาถามมิมว่าเออผมจะโอนเงินให้ค่าคอร์สทั้งหมดเลยดีกว่าเพราะว่าผมมาอยากจะเข้าไปเรียนเลยอะไรประมาณเนี้ยและทีนี้จุดพีคก็อยู่ตรงนี้ก็คือว่าเขาบอกมิมว่ามิมอะเป็นตัวจริงใช่ไหมเออเหมือนแบบเหมือนเขาเหมือนเขาน่ากำลังน่าจะคิดว่ามิมอะเออเพจเนี้ยไปเอารูปใครมาหรือเปล่าหรือว่าไปเอาวิดีโอของใครมาหรือเปล่าไปก๊อปแคปชั่นของใครมาหรือเปล่าหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะมิมก็เออมิมคิดนะมิมคิดว่าเขาน่าจะคิดอย่างนี้นะคะเพราะว่าคำถามเขาคือว่ามิมอะเป็นเป็นตัวจริงหรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้เออเขาเออเขาก็ขอเบอร์มิมไปแล้วเราก็โทรคุยกันพอเราโทรคุยกันเสร็จเขาก็น่าจะเชื่อแล้วแหละว่ามิมเป็นตัวจริงเพราะว่ามิมมาบอกว่าตอนแรกที่คุณโอนเงินมา สามพัน น่ะค่ามาจำคอร์สอะเอาชื่อชื่อมิมอะชื่อนามสกุลอะไปเช็คใน Google ได้นะว่ามิมอะเออเป็นตัวจริงหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะทีนี้เขาก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออโอเคมั่นใจขึ้นแล้วเขาก็โอนส่วนที่เหลือมาเพื่อที่จะไปเข้าคอร์สนะคะมิมก็เลยตอนนั้นอะเออมันอยู่ในจังหวะที่มิมกำลังคิดคอนเทนต์ใช่ไหมว่ามิมอะกำลังจะทำอะไรดีแล้วคนเนี้ยเขาทักมาพอดีมิมก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะมีอีกหลายคนที่เป็นคนแบบคนติดตามคนใหม่ๆแล้วก็พอเข้ามาเห็นมิมและช่วงนี้มิมไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรประมาณนี้เขาอาจจะอยากเรียนแต่เขาอะกลัวเหมือนคนคนนี้ก็ได้มิมก็เลยจะเอาเรื่องนี้มาทำเป็นคอนเทนต์ของวันนี้นะคะมิมจะมารีวิวตัวเองหน่อยว่ามิมเป็นใครชื่ออะไรอายุเท่าไหร่มาเป็นครูสักได้ยังไงก่อนหน้านี้มิมทำอาชีพอะไรอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าชีวิตมิมอะจริงๆแบบโคตรโคตรเออเขาเรียกว่าอะไรนะ hardcore มากอะคือชีวิตมิม hardcore มากมิมน่าจะเล่าประมาณแปดสิบวันก็ไม่จบแต่ว่ามิมจะย่อลงมาเป็นเรื่องสั้นๆแล้วกันนะและมิมดึงของเรื่องของคนนี้ที่เขาทักมาถามมิมอะเพราะว่าอะไรรู้ปะเผื่อเขามาดูคลิปนี้เขาก็จะได้ดูว่าเขาจะได้รู้ว่ามิมอะคือตัวจริงๆเขาชื่อเล่นนำหน้าด้วยตัวฮอนกฮูกนะคะจะไม่บอกชื่อเล่นทั้งหมดนะแต่ว่าชื่อเขานำหน้าด้วยตัวฮอนกฮูกเผื่อเขามาดูคลิปนี้เขาก็จะได้รู้ว่าเออมิมอะคือตัวจริงๆนะเพราะว่าถ้ามิมไม่ใช่ตัวจริงมิมจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนโทรมาและเราคุยอะไรกันแล้วเขาชื่อเล่นชื่ออะไรอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าเขาน่าจะเชื่อแล้วแหละว่ามิมเป็นตัวจริงเพราะว่าเขาโอนค่าคอร์สทั้งหมดแล้วแล้วเขาก็เข้าไปเรียนในคอร์สแล้วนะคะอ่ะทีนี้มิมจะมาเล่าตัวเองนิดนึงว่ามิมอะชื่ออะไรบ้านอยู่ไหนมาเป็นครูสักได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเอ่อเรื่องของมิมเนี่ยมิมเชื่อว่ามันเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับใครหลายๆคนได้เลยนะเกี่ยวกับเรื่องสักนะคะเพราะว่ามีคนหลายๆคนนะที่เออติดตามเพจมิ้มอยู่แล้วเขาก็รู้สึกว่าหลายคนนะที่เราเคยทักเออเขาเคยทักมาคุยกับมิ้มในเพจแล้วเขาบอกว่าชีวิตเขาอะลำบากมากเลยอะไรประมาณนี้เขาก็หัดสักเองแต่มีอุปกรณ์นะเขาก็พยายามหัดสักเองแล้วเขาว่าอยากจะเรียนกับมิ้มแต่ว่าเออค่าคอร์สมิ้มอะก็ค่อนข้างที่จะมีราคาแล้วเขาก็แบบเข้าไม่ถึงอะไรประมาณเนี้ยเออชีวิตเขาก็เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีใคร support มิ้มจำได้เลยมีเอ่อลูกเพจคนนึงนะคะที่ติดตามเพจมิ้มเขาเป็นคนลาวมาจากสปปลาวแล้วเขาก็ชอบทักมาคุยกับมิ้มทักมาถามว่าเออตรงเนี้ยมันโอเคไหมงานมันโอเคไหมแล้วก็ทักมาถามว่าตรงนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ามิ้มก็ต้องบอกตรงๆว่ามิ้มก็อาจจะตอบได้ไม่ทุกข้อที่เขาถามนะคะแต่ว่าก็ตอบนิดๆหน่อยๆอ่ะได้เพราะว่าจริงๆแล้วต้องเข้าใจนะมิ้มเป็นครูแล้วนักเรียนของมิ้มเองจริงๆอ่ะก็เยอะพอสมควรนะคะมิ้มก็เลยอาจจะให้ความสำคัญไปกับนักเรียนที่เป็นนักเรียนในคอร์สมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะนี่ก็จะต้องเข้าใจนะแต่ว่าทีนี้ประเด็นคือว่าเอ่อหลายๆคนก็จะชอบบอกกับมิ้มว่าชีวิตไม่มีต้นทุนเลยอยากจะเป็นช่างสักจะเป็นได้ไหมจะทำได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะมิ้มอยากจะเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองให้ฟังว่ามิ้มอะชีวิตอะมาจากศูนย์จริงๆเห็นว่าตอนนี้มิ้มเป็นแบบนี้ดูดีอ่ะก็ดูดีอ่ะก็ดูดีกว่าแต่ก่อนอ่ะก็คืออาจจะไม่ได้ดูดีมากแต่ก็ดูดีกว่าแต่ก่อนนะคะดูดีแล้วก็เอ่อดูแบบดูอาจจะดูเอ่อใช้ของดีๆกินข้าวเอ่ออยู่คอนโดดีหรืออะไรประมาณเนี้ยหลายๆคนอาจจะคิดอย่างนี้นะคะแต่ว่าชีวิตจริงๆของมิมอ่ะก่อนหน้านี้มิมไม่ได้มาโดยการที่อยู่ดีๆก็มามีเลยมามีของกินดีๆมีบ้านอยู่ดีๆมีคอนโดดีๆมีอะไรอย่างเงี้ยมิมอ่ะเริ่มชีวิตจากศูนย์จริงๆนะคะอ่ะมิมจะเล่าเอ่อแนะนำตัวตั้งแต่แรกก่อนเลยนะคะชื่อมิมมิมชื่อมิมนะคะชื่อจริงชื่ออิสริยาสัตบุตรเผื่อใครอยากจะแบบว่าเข้าคอร์สแต่กลัวไงกลัวว่าเออโอนมาแล้วมิมจะบินหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะคะเอาชื่อนามสกุลไปเช็คใน Google ก็ได้นะชื่ออิสริยาสัตบุตรนะคะตอนนี้มิมอายุยี่สิบเก้าปีมิมเกิดสองห้าสามหกนะคะเผื่อคลิปนี้มันยังอยู่ไปอีกสิบปีมิมจะได้อายุเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใช่ยี่สิบเก้าตลอดมิมเกิดสองห้าสามหกนะคะเอ่ออายุยี่สิบเก้าปีปีนี้เอ่อกำลังจะสามสิบและใกล้ใกล้จะเลขสามแล้วนะคะแล้วก็มิมเป็นคนพระรามสองนะก่อนหน้านี้มิมเป็นคนพระรามสองแต่ว่ามิมมาอยู่ชลบุรีได้ประมาณเอ่อกี่ปีแล้วอะสิบปีแล้วมั้งเกือบสิบปีแล้วมิมเป็นคนพระรามสองแล้วก็เอ่อตอนเด็กๆค่อนข้างเกเรนะคะเกเรแบบเกเรจริงจังไม่ใช่เกเรเล่นๆเกเรจริงจังคือแบบว่าหนีออกจากบ้านตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วก็ทำงานหาเลี้ยงตัวเองมาตลอดหลังจากอายุสิบห้ามาไม่เคยขอเงินพ่อแม่เลยแล้วก็เหมือนเริ่มชีวิตจากศูนย์น่ะเพราะว่าเออมีไม่บอกเหตุผลแล้วกันว่าทำไมถึงหนีออกจากบ้านมันก็ค่อนข้างที่จะมีแบบอาจจะเป็นปัญหาครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้นะคะมิมก็หนีออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุประมาณ สิบห้า ปีบริบูรณ์น่าจะประมาณก่อนสิบห้าด้วยมั้งเพราะว่าตอนนั้นน่ะมิมเรียนอยู่มสามแล้วก็ยังเรียนไม่จบมสามเลยด้วยซ้ำแล้วก็ช่วงสอบนะคะช่วงสอบที่จะต้องไปสอบอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไปแล้วก็หนีออกจากบ้านออกมาออกมารอบแรกแล้วแม่พ่อแม่จับได้เขาไปตามหาจนเจอเขาก็เอากลับบ้านมาอีกพอเอากลับบ้านมาเสร็จรอบสองที่หนีออกไปเนี่ยก็คือหนียาวเลยหนียาวจนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยก็คือมันก็นานแล้วแหละตอนนั้นอายุสิบห้าตอนนี้มิมก็อายุจะสามสิบแล้วอ่ะอืมแล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะจนตอนนี้มิมก็ไม่เคยขอเงินพ่อแม่เลยแล้วก็หาเลี้ยงตัวเองมาโดยตลอดต่อให้ไม่มีข้าวกินไม่มีบ้านอยู่ก็ไม่เคยขอใครนะคะดูแลตัวเองมาตลอดจนถึงเอ่อมิมจะไม่เล่ากระบวนการละกันว่าหลังจากอายุสิบห้ามามิมไปอยู่ไหนทำอะไรแต่ว่าชีวิตมิม hardcore มากแล้วมิมก็เป็นเด็กเกเรมากเกเรที่คนอาจจะไม่คิดว่ามิมเป็นได้ถึงขนาดนั้นเลยหรออะไรอย่างเงี้ยคือก็เกเรในระดับระดับสูงๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะและทีนี้พอระยะเวลามันผ่านมาประมาณอายุเอ่อสิบเก้าน่าจะประมาณแบบสิบเก้ามิมก็มาอยู่ชลบุรีพอมาอยู่ชลบุรีเสร็จก็เริ่มมาทำงานโรงงานอะไรประมาณนี้ก็เริ่มหางานโรงงานทำงานโรงงานเริ่มโดยการที่ตอนนั้นน่ะน้ามิมอยู่ชลบุรีแล้วก็มิมจะต้องออกจากพระรามสองเพื่อที่ไปอยู่ที่ไหนสักที่นึงเพราะว่าอยู่พระรามสองไม่ได้แล้วจะต้อง <laughs> ไม่ได้ขโมยของใครหรืออะไรนะแต่ว่ามันก็มีปัญหาอะไรเรื่องเรื่องในละกันมิมจะไม่พูดถึงละกันเพราะว่ามันผ่านมาแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบว่ามิมไปฆ่าใครหรือขโมยของใครหรืออะไรอย่างงี้จนต้องหนีนะแล้วทีนี้มิมก็มาอยู่ชลบุรีมาอยู่กันนะนะคะมิมก็เริ่มทำงานโรงงานที่มิมพูดว่าชีวิตมิมอ่ะมันเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนมันเป็นเพราะว่ามิมมาจากศูนย์จริงๆถ้าใครฟังมิมตั้งแต่แรกคือจะรู้เลยว่ามิมออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุสิบห้าศูนย์ปะล่ะโคตรศูนย์นะไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยนะแล้วก็ออกมาดูแลตัวเองแล้วก็แบบมีแฟนบ้างไปอยู่กับแฟนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะจนทีนี้มาอยู่ชลบุรีแล้วก็มาทำงานโรงงานเริ่มทำงานโรงงานอันนั้นอ่ะเหมือนกับเป็นเริ่มเออเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนชีวิตครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าจากที่เราก็ยังเด็กๆเราก็เริ่มเข้าสู่วัยทำงานที่เราจะต้องเจอผู้คนเราจะต้องเอ่อปรับตัวเข้ากับผู้คนกับผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะเราก็เริ่มไปทำงานโรงงานและทีนี้มันการทำงานโรงงานของเราอ่ะก็ไม่ใช่ว่าทำงานโรงงานแบบสวยหรูแบบนั่งสบายอยู่ในออฟฟิศหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะคือทำงานเหมือนวัวเหมือนควายอ่ะเหนื่อยมากแบบยกเหล็กแบกหามอะไรอย่างเงี้ยคือและด้วยความที่เราก็อายุเท่านั้นแล้วเราก็ไม่มีเงินเลยนะไม่มีเงินติดตัวแบบว่าทำงานแบบเดือนชนเดือนเดือนชนเดือนเดือนชนเดือนพอได้เงินมาปุ๊บเราก็ไปจ่ายค่าห้องค่านู่นค่านี่เหลือกินแบบเดือนนึงบางทีห้าร้อยอย่างเงี้ยพันนึงอย่างเงี้ยคือมันน้อยมากแบบกินไข่วันละใบกินหุงข้าวไปกินที่ทำงานก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะใส่ใส่ใส่กล่องอะนะคะใส่กล่องอะแล้วก็ทำไข่ต้มทำไข่เจียวอะไรไปอย่างเงี้ยเอาไปทีนึงก็คือกินแบบเช้ากลางวันเย็นอะคือแบบบางทีตอนนั้นมิมก็มีแฟนแล้วก็อยู่กับแฟนใช่ไหมเราสองคนก็ไปทำงานอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเด็กน้อยอะอายุยี่สิบอะอายุสิบเก้า ยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยพอไปทำงานอย่างเงี้ยก็เอาไข่เจียวแยกกล่องไปกล่องนึงแล้วก็ เอ่อข้าวกล่องนึงอย่างเงี้ยแบ่งกินเช้ากลางวันเย็นเพราะว่าด้วยความที่เราสองคนอะคือไม่ได้มีใคร support เลยไม่เคยมีใครให้เงินเลยนะคะตั้งแต่อายุสิบห้าที่มิ้มออกจากบ้านมาคือดูแลตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใคร support เลยแม้แต่บาทเดียวไม่เคยได้นะคะอาจจะมีช่วงได้ที่เอ่อมาอยู่ชลบุรีตอนแรกๆที่มิ้มบอกว่ามาอยู่กับน้าไม่แน่ใจว่ามิ้มบอกหรือยังเออนั่นแหละมาอยู่กับน้าและแรกๆตอนที่เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเออเขาก็ให้รวมๆก็น่าจะประมาณไม่ถึงพันนะคะเพราะว่าให้แบบร้อยหนึ่งห้าสิบสองร้อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่มีเงินเลยเนาะเขาก็แบบว่าให้แบบเราไปซื้อข้าวกินอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็ได้แค่นั้นแหละและหลังจากนั้นมาพอเราเริ่มทำงานเราก็ทำงานแล้วเราก็แยกกับน้าอยู่นะคะแล้วก็มาเช่าห้องอยู่เองแล้วเอ่อตอนที่เราทำงานโรงงานเนี่ยมันก็คือจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนหนึ่งที่เราก็กำลังจะโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งจากที่อายุเลขสิบกว่ามาเป็นเลขยี่สิบนะคะทีนี้สมองเรามันก็เริ่มจะโตขึ้นอ่ะเหมือนเราก็กำลังจะเริ่มคิดได้ว่าเออชีวิตเนี้ยมันก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราจะต้องหาที่เราจะต้องทำเนาะเออเราจะต้องเลี้ยงดูน้องเพราะว่าตอนนั้นมิมีน้องด้วยมีน้องเอ่อคนที่สามนะคะที่มิมจะต้องแบบดูแลเขาร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคือแบบว่ามาอยู่กับมิมเลยแล้วก็ต้องจ่ายค่าบ้านค่ารถค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรให้เขาอ่ะแต่ก็คือไม่ใช่แบบค่ารถรถแบบรถยนต์รถหรูๆนะก็รถมอไซค์เวฟคันนึงอ่ะที่แบบซื้อให้น้องแล้วน้องก็ขี่ไปโรงเรียนแล้วเราก็ขี่รถเขาเรียกว่าอะไรนะฟีโน่ <laughs> ตอนนั้นก็ขี่ฟีโน่ก็ขี่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นก็อายุประมาณเท่านั้นแล้วมีขนาดนั้นมันก็คือดีที่สุดแล้วสำหรับเราอ่ะเราก็แบบว่าเก็บเจียดทุกบาททุกสตางค์เพื่อที่จะให้มันพออยู่ได้อ่ะแบบเดือนเดือนนึงก็มีตังค์ใช้กินใช้ประมาณแบบห้าร้อยพันหนึ่งกินทั้งเดือนนะไม่ใช่กินแค่แบบว่าวีคหนึ่งหรือว่าเอ่ออาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยก็คือกินทั้งเดือนก็จะมีใช้ประมาณนั้นอ่ะห้าร้อยพันหนึ่งแล้วเราก็ต้องแบ่งให้น้องไปโรงเรียนใช่ไหมแล้วก็ส่วนที่เหลือของเราก็ประมาณนั่นแหละห้าร้อยพันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยและทีนี้พอระยะเวลามันผ่านมามันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดือนชนเดือนเดือนชนเดือนเดือนชนเดือนแต่เราก็พยายามหาเงินเก็บนะแบบว่าบางทีพอเดือนไหนที่เรามีโออย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบเออเงินเพิ่มมาใช่ไหมพอมันมีโอมันก็มีเงินเพิ่มมาเราก็พยายามเก็บเก็บเก็บอย่างเงี้ยเก็บรวมรวมรวมแล้วพอผ่านมาระยะหนึ่งไอระยะหนึ่งไอคำว่าในระยะหนึ่งเนี่ยมันก็มีเรื่องราวมากมายที่แบบว่าเราจะต้องย้ายโรงงานที่เราจะต้องแบบออกจากโรงงานนู้นมาอยู่โรงงานนี้อะไรเงี้ยคือมิมจะไม่ได้เล่านะคือมันรายละเอียดมันเยอะมากและทีนี้พอระยะเวลามันผ่านมาเราก็เริ่มจะโตมาอีกนิดนึงแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเวลาเรามันเหลือนะคะแบบไปทำงานโรงงานเราก็ยังคงทำงานโรงงานอยู่นะพยายามหางานโรงงานแต่ว่าเราเป็นคนไม่มีวุฒินะเออมสามก็เรียนไม่จบเพราะว่ามิมหนีออกจากบ้านมาใช่ไหมแล้วก็มสามก็เรียนไม่จบแล้วว่าเออวุฒิปหกก็ไม่มีด้วยเพราะว่าหนีออกจากบ้านมาไม่มีอะไรเลยมีบัตรประชาชนใบเดียวจำไม่ได้แล้วว่าบัตรประชาชนเนี่ยเพิ่งน่าจะทำหลังจากที่มิมหนีออกจากบ้านมาได้หลายปีแล้วมั้งแล้วก็อาจจะเอ่อกลับบ้านไปทำหรืออะไรยังไงประมาณนี้แหละอาจจะแม่ตามเจอเพราะว่าตัวมิมเองพอหนีออกจากบ้านมาแม่ก็จะชอบตามเจอหลายทีนะคะแม่เขาก็ไป ลากกลับบ้านมาอะไรเงี้ยพอกลับบ้านมาเสร็จก็หนีต่อกลับบ้านมาเสร็จก็หนีต่อน่าจะไปทำบัตรประชาชนช่วงนั้นแหละเพราะว่าหนีออกตั้งแต่เด็กมากแล้วทีนี้พอเราเริ่มโตเสร็จแล้วมิมก็เริ่มมิมก็เริ่มมีความคิดว่าชีวิตเรามันน่าจะดีได้มากกว่านี้นะเออมิมอะเป็นโคตรเป็นคนเก่งเลยมิมเนี่ยมิมเชื่อตัวเองตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะว่ามิมอะโคตรเป็นคนเก่งเลยต่อให้เราจะเอ่อหนีออกจากบ้านไม่มีเงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในหัวเราอะมิมเชื่อว่ามิมอะเก่งกว่าคนทั่วไปอะมิมเป็นคนโคตรอดทนอะต่อให้กูจะกินไข่ทุกวันกินข้าวกล่องเดียวทั้งวันอย่างเงี้ยกูก็อยู่ได้กูอดทนมากอะชีวิตกูมันจะต้องดีกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยมิมก็พยายามแบบเก็บตังค์มาเรื่อยๆเก็บไม่ใช่เก็บเยอะนะเก็บบางทีก็แบบห้าสิบบาทเดือนนึงห้าสิบบาทหรือร้อยนึงสองร้อยพอหลังๆมามันเริ่มดีหน่อยพอแบบเราเริ่มใช้หัวสมองมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ไปหางานเสริมแบบไปทำงานร้านเสิร์ฟตอนกลางคืนทำตั้งแต่เออพอตอนเช้าเราทำงานโรงงานใช่ไหมเราทำตั้งแต่ตื่นประมาณหกโมงเช้าเพราะว่าเราก็จะต้องอาบน้ำแต่งตัวขับรถไปทำงานใช่ไหมแล้วก็ขี่มอไซค์เก่าๆไปอ่ะคือกว่าจะไปถึงอ่ะแม่งเสี่ยงยางแตกชิบหายเลย <laughs> ก่อนจะไปถึงอ่ะพอไปถึงเสร็จเราก็ทำงานตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้าทำจนถึงประมาณหกโมงเย็นเพราะว่ากว่าที่เราจะเลิกงานกลับบ้านขับรถกลับบ้านใช่ไหมทำถึงหกโมงเย็นเสร็จแล้วมันมีเวลาเหลือเว้ยเราก็เริ่มมีความคิดว่าเออเวลามันยังเหลือตั้งหลายชั่วโมงก่อนที่มันจะเช้าอีกทีหนึ่งอ่ะทำไมเราไม่ใช้เวลาตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์มิมก็เลยไปหาเอ่อตอนนั้นอ่ะคือดวงแม่งแบบสัมพันธ์กันพอดีเลยเพื่อนอ่ะที่เขาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารเขาก็มาทักมาคุยกับมิมว่าเออที่ร้านเขาว่าขาดเด็กเสิร์ฟอยู่เพราะว่าเด็กเสิร์ฟเขาลาหยุดอะไรประมาณนี้ให้มิมไปช่วยหน่อยได้ไหมมิมก็แบบโหโคตรดีใจอ่ะดีใจมากอ่ะได้สามร้อยนะคะตอนตอนนั้นอ่ะคือแบบดีใจมากคือจะร้องไห้อ่ะคือแบบว่าอยู่ดีๆโอกาสมันเข้ามาหาเราอ่ะมิมก็ไปทำเว้ยพอได้เริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะมิมก็ทำยาวมาเลยทำยาวยาวยาวทำทุกวันเลยนะแรกๆเขาก็ให้ทำแค่วันเดียวแหละแต่หลังๆเขาก็คงจะคิดว่าเรามีประโยชน์กับร้านเขาเขาก็เลยให้ทำบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ยาวมาจนทำทุกวันนะคะทำทุกวันทีเนี้ยชีวิตมิมก็เริ่มเปลี่ยนไปเว้ยมิมใช้ระยะเวลาเออจากทุ่มหนึ่งทำงานเพราะว่าจริงๆมันต้องเลิกเที่ยงคืนใช่ไหมเพราะว่าร้านอาหารตอนกลางคืนอ่ะร้านเหล้าร้านดนตรีสดอ่ะเขาจะต้องปิดเที่ยงคืนใช่ไหมแต่ว่าบางทีลูกค้าเขาก็ลากยาวอย่างเงี้ยตีหนึ่งตีสองตีสามดึกสุดของมิมที่เลิกก็ประมาณตีสี่นะคะเลิกตีสี่แล้วก็ยังคงจะต้องตื่นหกโมงเช้าเพื่อไปทำงานโรงงานอยู่นะก็วนลูปอย่างเงี้ยทำงานวนลูปวนลูปวนลูปอย่างเงี้ยมาประมาณปีหนึ่งและทีนี้ในระยะเวลาปีหนึ่งอ่ะมิมก็เริ่มมีเงินเงินเก็บใช่ไหมเพราะว่าตัวมิมเองก็มีแฟนแล้วตอนนั้นอ่ะแฟนก็ไปทำด้วยนะคะและเราสองคนก็เท่ากับว่าเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะจากปกติเรามีเงินเดือนหนึ่งคนถ้าเป็นมิมเงินเดือนหนึ่งคนแล้วก็มาบวกกับเงินเดือนแฟนก็เป็นเงินเดือนสองคนใช่ไหมแล้วเราทำสองจ็อบอ่ะมันกลายเป็นว่าเงินเดือนอ่ะมันเป็นสี่นะคะเงินเดือนเป็นสี่ปุ๊บทีเนี้ยก็ยังไม่หยุดเว้ยความคิดแม่งก็เริ่มแล่นต่ออีกว่าเออเราจะทำยังไงต่อดีให้เรามีรายได้เพิ่มต่อให้เรามีขนาดเนี้ยสี่เงินเดือนสี่จ็อบอะมิมรู้สึกว่ามิมเป็นคนตะเกียกตะกายอะเข้าใจปะมิมเป็นคนแบบว่าถีบตัวเองตะเกียกตะกายต่อให้กูจะเหนื่อยกูจะอะไรขนาดไหนอะมิมก็ไม่ยอมไม่หยุดแบบสู้แบบเอาเป็นเอาตายอะคือแบบไม่ยอมอะเออแล้วมิมก็เลยคิดอยู่ว่า แล้วระยะเวลาเนี้ยเราจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่เราจะหาเงินเพิ่มเพราะว่ามิมก็จะต้องส่งให้แม่ ส่งน้องเรียนใช่ไหมมีน้องตั้งกี่คน แล้วก็อาจจะไม่ได้ส่งให้ครบทุกคน แต่ว่ามีคนนึงที่มิมจะต้องเลี้ยงชีวิตเขาเลยอะ่ะคือถ้าไม่มีไม่มีมิมคือเขาตายแน่ เพราะว่ามิมจะต้องหาข้าวหาน้ำหาค่าโรงเรียนให้นะคะ แล้วตอนนั้นก็น้องก็เริ่มเข้ามัธยมและมัธยมก็จะเริ่มแบบต้องแต่งตัวต้องมีโทรศัพท์ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยมิมก็จะต้องซื้อให้เขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วทีนี้มิมก็คิดไว้ใช้ระยะเวลาตรงนั้นนะคิดว่ามิมจะทำยังไงต่อได้บ้าง เพื่อที่จะหาเงินนะคะ มิมก็ไปหาของมาขายเว้ยสมองคนเราอ่ะมันจะเริ่มพัฒนาก็ต่อเมื่อเราจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง สมองมิมมันก็เริ่มพัฒนา มิมก็เลยเริ่มคิดว่ามิมจะทำอะไรต่อดี แล้วทีนี้มิมไปหาของมาขาย มิมจำได้เลยมิมไปหาเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดเสื้อตลาดนัดเนี่ยแหละไปขาย มิมไปมิมอยู่ชลบุรีนะ มิมก็นั่งรถวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าบางทีวันอาทิตย์มันหยุดใช่ไหมโรงงานอ่ะเออมิมก็นั่งรถไปกรุงเทพไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปประตูน้ำไปซื้อเสื้อมาขาย ซื้อเสื้อเสื้อคอกลมอ่ะเขาเรียกว่าเสื้ออะไรอีเกิลหรือเสื้ออะไรที่มันมีมันมีรูปนกมีปีกอะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้แล้วนั่นแหละสมัยก่อนอ่ะเป็นนกอันนั้นอ่ะมิมก็ไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรแล้วมิมก็ไปซื้อมาตัวหนึ่งอ่ะมันต้นทุนอยู่ประมาณร้อยห้าสิบแล้วเราก็ไปขายราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าอะไรเงี้ยมันเป็นเงินผ่อนในโรงงานอะไรประมาณเนี้ยนะคะ